สะดุ้งแวะ ดาด้าแฉแซบ พระเอก เคย ดัง ไร้มารยาท ตาหากันให้จ้าละวันว่า พระเอก คนนั้นคือใคร หลังจากดีเจด้าวรินดาดำรงผล ออกมาเล่าถึงประสบการณ์ผ่านรายการแชร์ข่าวเช้าว่าไปเจอพระเอกคนหนึ่งที่งานอีเวนต์แต่ทำเหมือนไม่รู้จักกันทั้งๆที่เคยสัมภาษณ์มาหลายครั้ง พร้อมยังยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เจ้ายศเจ้าอย่างแต่แค่งงว่าเคยทำงานด้วยกันก็หลายครั้งยิ้มทักทายกันในฐานะเพื่อนร่วมวงการก็ไม่น่าจะแปลกทั้งๆที่เพื่อนที่มาพร้อมกับพระเอกคนนี้ยังยิ้มทักทายตามปกติจนได้รับคำตอบจากคนในสังกัดเดียวกันว่าให้เดินไปสะกิดไหล่แล้วพูดไปว่าอย่ามั่นด้านดีเจมะตูมเตชินพลอยเพชร ที่จัดรายการด้วยกันก็เหมือนจะเคยเจอพฤติกรรมของพระเอกคนนี้เช่นกันถึงกับออกปากว่าหลายปีผ่านไปนิสัยยังไม่เปลี่ยนเหรอ ดาด้า คือด้ากับอ๋องไปงานงานหนึ่งไปทำพิธีกรช่วงนั้นก็ดึกแล้วเสร็จงานแล้วกำลังลงลิฟต์ไปอยู่ชั้นซุปเปอร์มาร์เก็ตกำลังรอลิฟต์ลิฟต์เปิดมาเจอพระเอกคนหนึ่งเราเคยสัมภาษณ์เขาหลายครั้งแล้วเข้าใจไหมเขาล้วงกระเป๋าและเดินผ่านหน้าเราไปไม่ทักไม่ทายแต่เพื่อนเขาที่มาด้วยกันทักเราซึ่งเรากับเพื่อนเขาก็ไม่ได้สนิทกันแต่เขาก็ทักตามมารยาทปกติว่าเราเป็นใครแต่เรารู้สึกว่าไม่น่ารักเราไม่ได้ต้องการให้ใครมาไหว้แต่มันทักกันได้เพราะเราสัมภาษณ์เขามากี่ครั้งและไม่ได้ดูว่าเมาแต่ทีนี้ ฉันก็ไปถามคนในสังกัดของน้องเขาคนนั้นก็หัวเราะ และบอกให้เราเดินไปสะกิดเลยว่าอย่ามั่นอย่ามั่น มะตูมทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องแบบนี้เจอได้บ่อยในวงการตูมเองยังเคยโดนคนติงเรื่องนี้ว่าทำไมถึงไม่ทักคนนี้ประเด็นคือตูมเมาเป็นคนที่ลืมจำได้ว่าเคยเจอและเราไม่กล้าเข้าไปทักกลัวเขาจำเราไม่ได้มันมีเด็กแบบนี้จริง จะทักดีไหมจะเสลอไหมแต่ใครเตือนเรื่องนี้มาตูมปรับเลยแต่น้องคนนี้ไม่ได้ปรับเพราะเป็นมาหลายปีและแต่ฉันไม่เคยเห็นพี่ด้าเดือดนะต้องสุดๆแล้วจริงๆพี่ด้าไม่ได้พูดไปเรื่อย ดาด้าก็ไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่ไหมฉันไม่ได้เจ้ายศเจ้าอย่างไม่ได้คิดว่าเราเป็นรุ่นใหญ่ต้องมาไหว้แต่ในฐานะอยู่วงการเดียวกันเราเจอใครยังยิ้มให้ มะตูมเธอแต่งหน้าเวอร์ไปไหมดาด้าถ้าเปิดลิฟต์มาสภาพหน้าเหมือนตอนนี้ตอนจัดรายการตอนเช้าจะไม่ถือสาเลยเพราะอาจจะจำไม่ได้แต่วันนั้นชุดวิ่งมาก